วันนี้วันอัพ patch ยังไม่มีตัวละครใหม่เข้าเหมือนเดิมนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยผมตอนนี้อยู่กับเกม Smash Legends นะผมก็วันนี้นะผมน่าจะวันที่ลงคลิปนะผมเป็นวันที่อัพ patch นะวันที่ ยี่สิบสองพฤษภาคมนะผมวันที่เขาบอกจะตัวละครใหม่น่าจะเข้าแต่ก็ไม่เข้าแล้วนะผมนะไม่ใช่ไม่เข้าแล้วต้องบอกว่ามันยังไม่เข้า patch นี้แต่ผมเข้า patch ต่อไปเนาะ patch นี้หรือ patch ที่ผมวันที่ผมลงเนี่ยครับเขาจะอัปเดตนะผม collaboration นะผมไม่อยากพูด สำเนียง <laughs> เขาจะอัปเดต collab นะผมเป็น Smash X Guilty Gear Strive นะครับผมนะประมาณนี้นะผมซึ่งกิจกรรมแรกก็จะเป็นกิจกรรมที่เขาเอา skin ดาด skin สวยๆมาขายก่อนนะครับผมนะแล้วตัวละครเนี่ยจะเข้าใน patch ต่อไปนะผมก็คือวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะผมเป็นวันพุธนะผม patch ต่อไปเป็นวันพุธนะครับซึ่งวันนี้ก็คือเป็นวันว่างของผมนั่นเองนะผมไหนๆก็มีคนขอมานะผมนะบวกกับผมค่อนข้างจะหมดไฟด้วยนะผมก็มาบั่นทอนจิต part ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะผมนะ <laughs> part ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะผมแต่วันนี้ผมจะมาเล่น Flare กันนะผม Flare ในดวลนั่นเองนะครับผมด่านโคตรเชี่ยเลยด้วยไม่เงยบอกเลยว่าชิบหายแล้วกูนะผมนะไหนๆก็หมดไฟนะผมมาเติมไฟด้วยตัวเองหน่อยนะผมไฟ on นะผมสำหรับ Flare นะฮะช่วงนี้หมดอาการแบบว่า burnout นิดหนึ่งผมหรือคือการเผาไหม้ออกนั่นเองนะครับผมนะ ถึงเราจะหมดไฟยังไงมุกดันดาเราก็ยังเล่นนะฮะมา build ที่ผมจะเล่นไปสำหรับ Flare ในวันนี้เดี๋ยวผมอย่างแรกก็คือ spell เนี่ยผมยังคิดไม่ออกจะใส่อะไรนะจริงๆแล้วใส่เป็นไอ้นี่ก็ดีนะผมน่าต้านทานนะผมใส่ไปคู่กับอ่าไฟฟ้าเนาะแต่มันก็ใช้ได้แค่แป๊บเดียวผมก็เลยไม่ใส่นะฮะผมก็เลยเลือกที่จะใส่เป็นปกป้องไปก่อนนะผมเอาไปยื้อชีวิตนะครับ perk นะผมผมจะเน้นเป็น skill แรงทั้งหมดนะผมก็คืออันนี้นะเมื่อเรามี ulti นะผม skill เราจะแรงขึ้นนะผมแล้วก็เมื่อเรายิง skill ที่พื้นโดนศัตรูเราจะลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะผมส่วนอันนี้นะผมผมจะใส่เป็นกองหน้านะฮะจริงๆถ้าผมเปลี่ยน perk เป็น perk แรกเนี่ยไอ้จับให้ได้ไล่ให้ทันเนี่ยไปใส่อันนี้ก็ดีนะผมนันลำแสงก็ได้อยู่นะผมแต่ผมไม่ได้ใส่เนาะส่วนอันนี้ก็โลใส่ทำไมเนาะใส่เร่งเลือดนะครับ รุ่นหลังผมจะใส่เป็นกระแทกโทสะนะผมเนื่องจากผมน่าจะไม่มีปัญญาตีเขาบ่อยเลยผมน่าจะโดนตีบ่อยเนาะเออก็เก็บสะสม damage ไปทำทีเดียวนะผมน่าจะจังหนับอยู่เหมือนกันนะครับ knockback นะผมส่วนอันนี้ก็ใส่เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดไปนะครับผมโอเคกดไปเลยจีแดดเอ้ยไม่ใช่ดิดวนไปค่อนข้างแรปนิดนึงนะผมเพราะไม่รู้จะชนะตอนไหนนะฮะมารอบแรกเจอคนซะด้วยชิบหายกูไม่ให้กูซ้อมหน่อยเหรอ ผมก็ลืม warm มือ warm มือ
이번에는 어떤 멋진 분들
โอ้ชิบหายแล้วโอ้โห อ่ามา ไม่มีปัญหาแล้วผมปึ๊บปรับ
선물이에요?
ตุ่ม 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 ตุ่ม
공기가
ตุ่ม โอ้ย ปรับโอเค โอเค
보지 마세요.
อุ้ย ฮึบ
제가 밉나요?
โอเค เขาไปเอาเลือดเขาไปเอา
좀 따뜻한
อุ้ยไปโดน
선물이에요?
โอ้ยชิบหาย ฮึบ ฮึบ โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
보지 마세요.
อุ้ยโอ้โหน่าจะฮึบ
너무하세.
อ่าโอเคเขาไปเอาข้างบนแม่สายเก็บ item
공 기가 전해졌나요?
ตู้มเป็นไงสายเก็บ item ไปดม
선물이에요?
เอ้า นม <laughs> โอ้โหโดน
모두의 관심 이
skill ทีเดียวแม่งถึงกับประสาทเสียเลยทีเดียวเชียวฮึบโอเคต้มไม่โดน
좀 따뜻한가요?
โอเคโอเคอ่าตาย
그렇게 미웠던 건가요?
ผมใช้ skill ที่พื้นไอ้ใช้ skill กลางอากาศมากกว่าหน่อยโอ้โหโดนอีกละต้ม
공기가 전해졌
ต้ม
받아주세요. 절 싫어하시나요?
โอ้ยเนาะเขาก็โอ้สายเก็บของ
좀 따뜻한 가요?
โอ้ยกลัวกลัวไม่ชนะกูเลยไงเนี่ยอ่าตาย
이런
ไม่รอดไม่รอดไม่รอดคือแม่งเล่นยากชิบหายเลย
공기 가 전해졌나요?
ฮึบ
기쁘신가요?
โอเค
선 물이에요?
ฮึบ
기쁘 신가요?
ฮึบ โอเค
따뜻하시죠?
โอเค
성냥 사세요.
อ่า
좀 따뜻한가요?
โอเคเรียบร้อยใจเย็นนิดนึงนะผมต้องเล่นที่พื้นนะถ้าเราปกติแต่กลางอากาศสโนมันจะได้เปรียบเรานะครับผมนะฮึบโอเคฮึบโอเคต้มไม่โดนฮึบโอเค
선 물이에요?
ฮึบ ฮึบโอเคอ่ะฮะ
좀 따뜻한가요?
โอ้ย
선물이에요?
อือ
따뜻하시죠?
อือไปโดดฮึบอ่า
기쁘신가요?
อ่า
공기가 전해졌 나요?
ต้ม
성향이
อ่าอ่าฮึบอ่าฮึบอ่าฮึบอ่า
기쁘 신가 요?
ฮึบอ่ายอมไปหนุ่มเรียบร้อยชนะไปตลอดรอบแรกนะผมสรุปชนะเฉยเลย
고마워요.
เออเราก็แค่เปลี่ยนมาเล่นพื้นเนาะคือตอนผมเล่นกลางอากาศอะมันรอพื้นผมได้ไงนะครับผมผมก็คิดไม่ทันนะฮะ เรียบร้อยชนะไปสำหรับรอบแรกนะครับผมโอ้โหอะไรวะเนี่ยชนะยังไหวเลยสงสัยคลิปนี้จบไวนะครับผมเออชนะแล้วนะ <laughs> ไปจบคลิปเลยดีไหมผมอยากจะลองเปลี่ยน build นิดนึงนะทุกคนถึงแม้เมื่อกี้มันจะแลดูได้ผลนะผมนะทุกคนจะเห็นได้ว่าช่วงกลางๆเกมตามเมื่อกี้นะผมผมยิง skill ทีเดียวสโนนี่คือจุกจักชิบหายเลยนะผมนึกว่าประสาทเสียโดดตายเองเลยทันทีนะฮะแต่ผมมองว่าผมว่าจะจริง skill ที่พื้นไม่ได้ไม่ค่อยบ่อยเว้ยผมเลยไปใส่นี่ดีกว่านะผมยังมีอีกนัดหนึ่งนะฮะผมใส่ไปเปิบนะฮะจริงๆแล้วถ้าใส่อันนี้ไปนะผมจะผมจะเปลี่ยนเป็นอาจจะไปได้ไล่ตันใช่ไหมผมจะใส่เป็นอ่าลำแสงน่าจะดีแต่ผมมองว่า skill ที่พื้นแบบตู้มเดียวแรงๆเนี่ยแม่งยังเขาเรียกยังตาตึงผมอยู่นะครับผมนะผมจะยังไม่ใส่ลำแสงไปนะผมจะใส่เป็นอันนี้เหมือนเดิมก็คือกองหน้านะแบบ boost damage เนาะไปกดเหมือนเดิมไม่รู้จะโดนสโนว์คนเดิมนะผมคนดีคนเดิมหรือเปล่านะฮะเขาก็คงจะเอาคืนผมแน่นอนนะถ้าเจอนะผมน่าจะเป็นสายรอร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ เออถ้าเจอนะนะโอ้ไม่เจอนะผมเจอคนไทยนะฮะ อะอะอะไอนะผมอะไอนะไม่ใช่อะไรนะผมจะเป็นอะไอนะฮะ skill แม่งมาใส่ตูมพันสาม ต้ม ฮึบ อม
기쁘 신가요?
ฮึบ ต้ม ฮึบต้ม ฮึบ
공기가 전해졌 나요?
ต้ม โอ้ยเชี่ยแม่ง ฮึบต้ม
보지 마세요.
ปรับยัง เฮ้ยโดนได้ไงเนี่ย อ๋อฮะ ฮึบอือหือเป็นไง จิ้ว
기쁘신가요?
ปรับเรียบร้อย เอ่อ ขยับไหมอ่ะ ไม่ขยับเนาะ ยิงแม่งเลยเพื่อความมั่นใจเรียบร้อยนะผมนะเขายอมแล้วนะผม
이번 에는 어떤 멋 진 분 들과 만나게 될 까요?
หมา รอบที่ สองอุ้ยชิบหายแล้ว อยู่บานาน่าซะด้วย คนไทยใช่ไหมจะเอากูไปโพสต์ลงกลุ่มวะเนี่ยไม่โดนหรอกเนาะ ฮึบ เป็นหาอะไรกับกล้วยกันไว้พวกนี้ มาก็มาตีกูไม่ทันนี่ฮะ โอ้ย ฮึบไม่โดน อุ้ยพี่ด้านโอ้โห โอ้โห ไม่กอดไม่กอด
계실까요? 그럼
เจ็บโอ้ย อ่าฮึบ ฮึบ ปับ ปับไม่โดนอยู่นั่นปับเรียบร้อย อืม ปึ๊บ
보지 마세요.
โอ้โหปิดนิดนึงจึ๊บ ฮึบ ฮึบ โอเค อือหือเป็นไง
기쁘신가요?
อยู่ที่ฮึบนั่นไง ตั้มเรียบร้อย
미안해요.
ขอกล้วยมั่งนะผมนะเออกินแต่กล้วยนะผมจึ๊บ
모두의 관 심이
ฮึบปึ๊บโอเคสตันตั้มหุยไม่ทัน อยู่ที่ โอ้ยไม่ทัน
따라 오지 마세요.
ฮึบโอ้โหขึ้นไม่ทันขึ้นไม่ทัน
이 찬바람은
โดนโดนกดหัวเนอะผมโดนเล่นหัวนะนี่ อ้อยอ้อยชิบหายแล้วกู
공기를 전해드릴
อือ เอาเขาออกให้อีกกู
전해졌나 요?
โคตรใจดีเลย นั่นนั่นนั่นโอ้โหไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เออเล่นไม่ได้นะผมวันนี้ ไม่ทันเขาเนอะผมโดนกดหัวไปสองรอบนะฮะมารอบที่เท่าไหร่ไม่รู้เนอะผม ผมรอนิดนึงด้วยนะผมเนื่องจากจะได้ไปเจออ่าแอส assassin เนอะผมพอดีว่าเล่นกับ assassin มันมันมันลำบากมือลำบากเท้านิดนึงนะฮะ <laughs> ฮึบ ก็คือขอขอแบบขอเจอคนปกติหน่อยเท่านั้นเองนะผมนะโอเค
기쁘 신가요?
ฮึบ ชึบ โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
공기가 전해
เออยังไอ้โดมยัง โอ้ยให้กูออกเลยเหอะตรงเนี้ย โอ้ยเกือบตายกู โอ้ยเกือบแล้ว โอ้ย
제가 갈 게요.
ฮึบ เออ ตั้ม
좀 따뜻한가요?
ฮึบ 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 โอ้ย เหี้ยแม่งไม่เล่นสตันเลยเหี้ย
했
กูเกลียดชิบหายเลยปานเลยสตันเนี่ย
공기 가 전해졌나요?
ฮึ บ ฮึบโอเค
따뜻하시죠?
โอ้
나요?
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไอ้เหี้ยมันอะไร ฮึบ โอเค
좀 따뜻한가요?
อ่าไม่ตันตันอีกแล้ว
보지 마세요.
ฮึบ ฮึบเออ
기분 좋
เออเจอคนแบบนี้ค่อยสนุกหน่อยนะผมนะ
기쁘신 가요?
เอ๊ะ
공기가 전해졌나요?
ไม่ใช่แบบเชิงหนาหนาเออ ตับโอ้ย อืมเฮ้ย ฮึบ ฮึบ
넓게
เฮ้ยพี่ดาเอา โอ้ยตีไม่ทันตีไม่ทัน
따뜻해졌
โอเค
좀 따뜻한
อ๋อ อึบโอเค ฮึบโอเค
따뜻하시죠?
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
공기가 전해졌나 요?
โอ้ยไม่โดน
기 쁘신가요?
ไม่รอผมรู้ละคือแบบไอ้แม่งเอ้ย น่าจะผมน่าจะใส่นี่มานะผมความเร็วนะผมน่าจะเปรียบเป็นความเร็วแล้วนะครับผม พวกนี้แม่ง
보지 마세요.
ชอบ spell วิ่งมาเพื่อใส่เรานะผมรอ spell วิ่งนะดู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 เห็นปะ ปรับ ปรับคือแพ้แล้วตอนนี้ผมอะ แต่เราจะไม่ตายนะผมเราไม่เสียศักดิ์ศรีนะฮะ
좀 따뜻한
ตั้ม เออรอบนี้ไปรอดละนะฮะ
신가요?
เจอ ปรับเรียบร้อยอย่างนั้นก็สองเท่าแล้วปะจำนวนคิวนะนะหรือจะแพ้อยู่ดีก็เถอะ <laughs> เออโอเคทุกคนในคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะผมก็นะชนะแค่หนึ่งเท่านั้นนะผมแม่งยากจริงแฟร์นะผมนะใครขอมาก็ดูให้นะผมแม่งยากจริงๆแฟร์นะผม <laughs> แม่งชนะโคตรยากเลยนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่อยากเล่นแฟร์ก็ ฝึกเยอะๆนะผมแล้วก็ไปฝึกที่เล่นที่อื่นด้วยนะผมนะไม่ต้องมาเล่นดวลหรอกนะฮะฝึกเยอะๆเล่นที่แดนได้เก่งนะผมเออไม่ต้องมาเล่นดวลหรอกนะฮะ <laughs> ทำร้ายตัวเองเปล่าๆนะผมวันนี้ไม่รู้ว่าจะถือว่าเติมไฟให้ตัวเองได้หรือเปล่านะผมแม่งมีแต่ไฟมอดนะตอนนี้ <laughs> โอเคทุกคนในคลิปนี้นะเป็นต้นนี้แต่ว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมนะครับตอนคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ